ซึ่งคุณก็จะถูกปลดออกจากพิธีกรรายการนี้
โอ้
เป็นอะไรที่เครียดมากเลย เราอยู่กับภูมิเกียรติภูมินะครับ แล้วก็แบมแบมครับ ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ วันนี้ขอถามเรื่องเกี่ยวกับไฟล์ภาพ ก็จะมีนามสกุลไฟล์ในชื่อแตกต่างกันออกไป อย่างไฟล์ JPG
ครับ
JPEG อันนี้ก็นิยมสุดเลย นี่เคยเห็นนะ ไฟล์แบบนี้ อันนี้ก็จะเห็นกันมาหลายสิบปีแล้วล่ะนะครับ ส่งทั้งมือถือกล้องถ่ายรูปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไฟล์ประเภทนี้อยู่แล้ว JPG หรือ JPEG อีกอันหนึ่ง Google เพิ่งทำฮะ WebP นี่ WebP นี่เป็นมาตรฐานใหม่นะครับ Google เขาต้องการให้โหลดภาพเร็วขึ้นเขาก็เลยออก WebP ขึ้นมาเป็นอีกสกุลหนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งฮะ PNG นี่อันนี้คือไฟล์คุณภาพสูงส่งแล้วไม่แตกนะครับ มีมานานแล้วเหมือนกัน เห็นโลโก้ไหม ภาพค่อนข้างเก่าแล้วนะ ตั้งแต่สมัยยุค Windows แบบ 95 98 อะไรเงี้ย มีไฟล์ PNG เกิดขึ้นเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ นี่ อันนี้บน iPhone ที่หลายๆคนใช้อยู่นะ HEIF จะออกเสียง HEIF ก็ได้ นี่ครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่หลายคนอาจไม่คุ้น แต่ถ้าใครเป็นสาวก Apple iPhone เวลาคุณถ่ายรูปเสร็จนะครับ และเอามาดูในคอม คุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นไฟล์นามสกุลนี้แหละ นี่ High Efficiency Image File Format ก็เลยออกเสียง HEIF แบบนี้เลยทีเดียวนะครับคำถาม Beartai IQ ข้อ 4 ประจำวันพฤหัสบดี วันนี้ถามว่า
ว่า
ไฟล์ที่เล่ามาทั้งหมดนั้น ไฟล์ประเภทไหน เซฟรูปถ่ายแล้วมีขนาดใหญ่ที่สุด ถ้าเทียบกับกว้างคูณยาวเท่ากันนะ แต่รายละเอียดทั้งหมดเมื่อมันเซฟแล้วมันใหญ่ที่สุด JPEG WebP PNG HEIF <laughs> ตามที่เมื่อกี้อธิบายเลย อ่ะ ลองดูสิ
ช็อตเลยอย่างเงี้ย
นี่
เพราะว่า PNG อ่ะใหญ่กว่า JPEG
ใหญ่กว่าผมก็ว่าใหญ่กว่าแน่นอนเพราะงั้นเราตัด
เออ
JPEG ทิ้งไว้ก่อนนะ
ได้
เราตัดง่ายเหมือนกันนะบางทีปูมาใช้ PNG บ่อยมันชัดมาก
อืม ใช่ใช่
แต่ว่า WebP
WebP เซฟจาก Google
นี่เป็นไปได้สูงผมว่าเพราะว่ามันเพิ่งออกใหม่มันน่าจะมีความแบบ เรื่องไงอ่ะมันยิ่งใหม่มันต้องยิ่งดีแหละเขาไม่คงออกของใหม่มาไม่ดีหรอก
แล้วไฟล์มันจะเล็กหรือใหญ่ล่ะ ในขนาดความกว้างคูณยาวเดียวกัน นี่
อื
HEIF ป่ะ
ม
HEIF นี่ของ iPhone
ใช่
นี่เขาก็มีความแบบเรียกว่าไง
ละเอียดเหมือนกันนะรูป
เขาละเอียดมากของเขาเหมือนกัน
ใช่
แสดงว่าไฟล์มันน่าจะใหญ่ปะถ้ารูปมันแบบ ชัดมาก
เป็นไปได้ตอนนี้ภูมิลังเล
อืม
WebP หรือว่า PNG
อืม
พี่ว่าอะไรอ่ะถามเลย
PNG
PNG นะ ใช่เหรอวะ
เราเลือก PNG
นี่
แต่ผมว่า HEIF
อืม
แต่เขาคิดว่า PNG คุณจะเถียงกันต่อยังไงฮะ
ภูมิมีความเป็นสุภาพบุรุษมาก
นี่
เพราะฉะนั้นผมจะตอบ HEIF เอ้ย ไม่ใช่ PNG
คำตอบว่า PNG เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง PNG ครับ นี่ละใหญ่สุดเลย